จ้ามื้อนี้ก็อยู่วัดปู่วัดป่าเนาะจะมาตามแนวทางตัวเลขของปู่วัดป่าพอดีว่าได้ยินเลขปู่เขาเด้อค่ะ ปู่ให้0110งวดที่แล้ว ปู่ความรู้สึกปู่ว่าต้องมาล่างคักๆและเลข1001นี่ก็มาของปู่อีหลีเด้อค่ะ พอได้ยินปุ๊บทางแอดมินก็ฟ้าวมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทั้งสองได้เบิ่งนำกันเด้อค่ะ ไปติดตามเลขปู่นำกันเลยเด้อค่ะ ว่าปู่จะให้ตัวใดนะคะงวดนี้
การค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพรทุกคน
ค่ะ
เป็นจั่งใดหมานบ่
เฉียดไหมปู่
เจียด
โตมันออกบ่มักก็เลยบ่ได้เงิน
โอ้ นอนมักเนาะ
บ่มักเนาะปู่ก็เลยบ่ซื้อ
คมว่ามักนี่
<laughs>
บ่งามก็คือมัก
ค่ะ
ก็คือทุ่ม
มันออก10เนาะ เลยคาดบ่ถึง
ซื้อ17ออก18ละปู่18ก็มีอยู่ในสูตรแต่ว่าแห่งเจ้าของบ่มัก18 19มี17 18 19มัก17เอาแต่17
อันนี้มักหยังคิดว่า
งวดนี้บ่ปู่ บ่ทันได้เฮ็ดแหมเลยบ่ทันละมีตัวมัก ทันละได้เฮ็ดสูตรอยู่ปู่งวดนี้ เป็นได้ค่ะปู่หมานบ่ค่ะงวดผ่านมา
ผู้บ่ซื้อ
ปู่บ่ซื้อ
บ่ซื้อจักตัว
อ๋อ ฝันดีบ่บัดค่ะปู่
ค่าไป ช่วยงานเขาเจ้า
ติดกิจนิมนต์หลายบ่ปู่
บ่ละไปช่วยเฮ็ดอันวัดป่าเขาเจ้านั่นล่ะ
โอ้
จัดโต๊ะจัดเตียงจัดอันเฮ็ดตะพื้นตะพื้นล่ะแนว
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นก็ใช้เราก็ไปเฮ็ด ก็อยู่พอ หลีกหนีหลีกเลี่ยงความร้อนซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
ถ้ากลับมามันฝนตกหนาวซ้ำบัดนี้เอ้า
กลับมาฝนตกหนาวบ่ปู่
ฝนตกหนาว
ค่ะ
เดือนเมษาหนาวเสย
มา มันก็เลยมีเหตุให้ มีตัวเลข
อ๋อค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็37มาคือเก่าว่าซั่น
เป็นไปมาจั่งใดปู่คือว่าจั่งซั้น
มันอยู่ในสมองคล้ายๆอยู่ในความ หูก็ได้ยินสวดมนต์ไปก็ได้ยินเอ้า37มาแต่ไส
อ๋อ คือปู่สวดมนต์จั่งซี้บ่ปู่ได้ยิน
บัดนี้ ปู่เลยไปจุดธูป
ธูปจุดแล้วแม่นบ่คะงวดนี้
จุดแล้วก็มาบ่ตรงกัน
อ๋อ
ก็เว้าไปก่อนแล้วว่าตัวเลขตัวนั้นออกไปแล้วออกคลิปไปแล้วเด้
ค่ะ
เลยมาลองจุดธูปเบิ่ง เลขก็จะตัวเดียวกัน
อ๋อ
กับความ ในหูเรากับ จุดธูป มันก็เลยบ้า มันสิบ่ออกอยู่บ่37
อืม ปู่เลยว่าเป็นจั่งซั้น
ก็เลยคิดซื่อๆก็ว่า
ค่ะ
อันผู้จับมักใส่เลขก็สิจับใส่เอากับธูปกับ ความรู้สึก
ความรู้สึก
ความรู้สึกในจิตอยู่ในหูกับได้ยินเสียงนี่
ค่ะ
คือการ สวดมนต์
ค่ะ
การนั่งไปมันสิ เพ้อเจ้อไปคือจั่งใดแหล้ว แต่ว่าบัดนี้มันก็เลยมาตรงกันกับเลขที่จุดธูป
ค่ะ
แล้ว
อ๋อตรงกันเนาะปู่เนาะ
มันลง คนมาขอเลขไปก่อนหน้านั้นแล้วก็บอกตัวนั้นมันก็มาตรงกับตัวนี้อีกจั่งซี้นะ
ค่ะ อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้ว้ามันสิบ่ออกอีหลีบ่ว่าซั้นว่า
ค่ะ
ประมาณนี้คันเปิดเลขธูปก็อยู่เทิงพู้นคันเราสิไปถ่าย
ค่ะ
หรือเราบ่ถ่ายเราก็เขียนเอา
ค่ะสิไปถ่ายอยู่ดอกปู่ถ่ายให้แฟนคลับทางช่องเพิ่นเบิ่งอยู่ค่ะ
มันก็เลขตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะ
สวดมนต์ก็ได้ยิน เสียง37ติปู่
ว่าเมื่อคืนนี่ต้น
เลขธูปนี่มีสองตัวบ่คะปู่
ธูปมีสามตัวของปู่มีสองตัว37
ธูปนี่มีตัวใดแหน่คะปู่
จักไปเบิ่งเอาเพราะมัน
อ๋อปู่จำบ่ได้แต่ว่ามี37แท้
สามนี่งามงามเด้
อืม
สามอยู่บน
ค่ะ
37อยู่กลางนี่7 375นี่ นี่หั่นแต่ว่าปู่บอกไปเอาในคลิปหั่นมันเป็นเอาแค่สองตัว
ค่ะ
395เพราะมันมีห้าติดจั่งซี้ เท่านั้นล่ะมัน แต่ว่าปู่หั้น
ค่ะ
ความนึกคิดหรือมันอยู่ในจิตในใจในฝังในความรู้สึกบางอย่างนี่ล่ะมันมี 37ต้อง
ค่ะ
อืม
ออกล่างแล้วงวดที่อยู่พู้นก็สังหรณ์ใจว่ามันสิบ่ออก010ซะบ่ว่าซั้นเว้ากับครูบาอยู่บ้านออกอีหลี 10
อืมออกอีหลี 10
ออกอีหลี
อืม
แต่ที่ว่าปู่บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
มันสังหรณ์ใจมันต้องออกแล้วออกอีหลีอ้า
งวดนี้สังหรณ์ใจ37ติค่ะ
แม่น3 มันก็37
อืม
สาม
แต่ว่านิมิตฝันนี่ก็ยังบ่ทันละนิมิตแม่นบ่ปู่งวดนี้
บ่
สาม
ฝันปู่บ่ฝันเพราะว่าปู่
อืม
มันคันฝันมันก็มันเลอะเลือนไป
ค่ะ
ปู่ก็เลยเอานี่ล่ะ
ส่วนมากสิเป็นเลขสวดมนต์แหน่เราได้ยินเสียงกระซิบมาแหน่จั่งซี้เนาะปู่เนาะเสียงดังมาแหน่
ประมาณนั้น คันปู่ คันสิบอกกับความฝันมันอาจสิไป เฮ็ดเราผิดเช่นก็คือการ ขี้ตั๋วไปซั้นนะคือว่าฝัน
อืม
ธูปเขียนถูกบ่ม่อน
เรา เอาเราบ่ผิดเราก็คือจุดธูปไปเบิ่งเอาโลด
ค่ะ
ก็มาแปลความ มักเอา
ค่ะ
นั่นล่ะห่ามันออกมารึมันบ่ออกก็มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรานั่นล่ะ
ค่ะ
เขียนใส่มือคักๆแฮ่งบ่เอาอยู่
ค่ะ
อืมแม่นอยู่ปู่
ก็ญ้อนบ่มักแม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะ
เอาตามดวงวัดเลย
37นี่ความรู้สึกปู่คือสิมาล่างแม่นบ่คะ 37
ประมาณนั้น ความรู้สึก
อืม เป็นลางเนาะปู่เนาะ
กำลัง010น่ะจั่งซี้น่ะมันกำลังออกหั้นเด้ถ้าเบิ่งเด้อบ่
อืม
อ๋อ
เชื่อว่าซั้นว่าคุยกัน
ค่ะ
2-3มื้อคุยกันแต่อันนี้ล่ะ อยู่พู้นว่ามันว่างเนาะเราก็คุยกันโสกัน
ค่ะ
เลขว้ายสิดังแล้วว่าซั้นว่า
โอ้ปู่ว่า010นี่ก็ว่าสิเป็นลางแม่นบ่ค่ะ
ว่าซั้นน่ะเพิ่นก็
อืม
ม่อมอันพระอาจารย์อยู่พู้นก็เลาก็ซื้อเลาก็ถูกอยู่เดะล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเลาบอกว่าห่าแล้วหลวงพี่เจ้าอย่าเว้าคันเว้ามันออกเพิ่นละว่า
อืม
ว่าจั่งใดออกจั่งนั้นแหละ
ค่ะ
โสกันว่าเนาะ
เอา ค่ะเอาเดี๋ยวพี่น้องสิพาไป
มันว่างเด้
ซองเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะว่าปู่จุดได้เป็นตัวใดแน่นะคะ
ก็ขอเพิ่น
ค่ะ
ครับ ขอเพิ่นเอา
ไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะ จ้าก็เป็นเลขธูปปู่เด้อจ้า เบิ่งเอาเด้อจ้าทุกคน เลขธูปปู่ก็คือ375สัตว์บ่เนาะ ปู่ก็เล่าให้ฟังเนาะว่าเลขธูปนี่ก็ไปตรงกับเวลาปู่สวดมนต์ ปู่ก็สิได้ยินนำหู ว่า37 37อ่ะปู่ก็เลยคิดละว่า37ต้องมาคักๆว่าแต่ความรู้สึกของปู่นี่ก็ว่าสิมาล่างเด้อค่ะ37พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขธูปกับเลขที่ว่าเวลาสวดมนต์มันตรงกันเด้อค่ะ งวดที่แล้วปู่ก็ให้เด้อค่ะ0110ปู่ความรู้สึกของปู่ก็ว่าสิมาล่างก็มาอีหลีเด้อค่ะ10เลขปู่ก็เข้าอยู่เด้อค่ะงวดที่แล้วปู่ให้1001พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะทุกคน ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะบ่ได้มอมเมาให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะมักกะซื้อบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะก็เป็นรูเลขธูปปู่เด้อค่ะ375
มันมีหนึ่งมากเลย
เวลาปู่สวดมนต์หรือปู่เฮ็ดอิหยังก็ตามอยู่ในวัด ปู่มักสิได้ยินเลข37เด้อค่ะ
มักตัวใดเขาเอา
ก้องอยู่ในหู และเลข37นี่ ปู่มีความรู้สึกว่าสิมาล่างเด้อค่ะ เลขปู่ก็เป็นตัวเลขที่น่าลงทุนมากเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ให้คู่เดียวเนาะค่ะ น่าลงทุนที่สุดเลยค่ะ คู่เดียวบ่หลายคู่
ที่สอง
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม
ละที่เอาเลขดวง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอันแอดมินแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไป หาเลขตัวเด็ดๆดีๆมาให้กับแฟนช่องได้เบิ่งเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ